ครับด้วยจำนวนประชากรราว 9 ล้านคน ซึ่งพอๆกับประชากรของนครนิวยอร์ก โครงการฉีดวัคซีนโควิด-19 ของอิสราเอลจึงดูเหมือนไม่ใช่เรื่องซับซ้อนมากนัก เมื่อเทียบกับประเทศที่มีประชากรหลายร้อยล้านคนอย่างสหรัฐนะครับ ถึงกระนั้นรัฐบาลอเมริกันอาจใช้บทเรียนบางอย่างจากความสำเร็จของอิสราเอลมาปรับใช้กับการกระจายวัคซีนไปยังส่วนต่างๆของประเทศได้ อ้างอิงจากรายงานของ Wall Street Journal นะครับ
מקררים.
ประการแรกคือการขนส่งวัคซีนโดย
זה רק כמה שניות.
ใช้บรรจุภัณฑ์ขนาดเล็กลงนะครับ
הנה בבקשה.
โดยวัคซีนโควิด-19
הם מגיעים בקופסאות.
ของบริษัท Pfizer BioNTech มีเวลาหมดอายุสั้นและต้องใช้ภายใน 5 วันหลังจากที่ออกจากศูนย์เก็บวัคซีนหลัก ดังนั้นเพื่อให้สามารถส่งไปยังพื้นที่ห่างไกลได้ทันเวลา ทางการอิสราเอลได้ขออนุญาตจากบริษัทไฟเซอร์ในการแยกบรรจุภัณฑ์ของบริษัทที่มีวัคซีนรวม 1,000 โดส ให้เป็นกล่องเล็กลงที่บรรจุวัคซีนเพียงไม่กี่ร้อยโดสก่อนที่จะส่งออกไป นอกจากนี้เพื่อไม่ให้มีวัคซีนเหลือทิ้งโดยเปล่าประโยชน์ ทางการอิสราเอลอนุญาตให้ศูนย์ฉีดวัคซีนต่างๆ สามารถให้วัคซีนที่เหลือมาจากการฉีดผู้ที่มีอายุเกิน 60 ปีและบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายกลุ่มแรก ให้กับประชาชนทั่วไปที่มาต่อคิวขอรับวัคซีนก่อน ในขณะเดียวกันอิสราเอลใช้วิธีตั้งศูนย์ฉีดวัคซีนชั่วคราวขึ้นมา โดยเฉพาะ แยกออกจากโรงพยาบาลหรือศูนย์การแพทย์ต่างๆ เช่นที่สนามกีฬาหอประชุมหรือเต็นท์ที่ตั้งขึ้นในเขตชุมชนใหญ่ เพื่อลดความแออัดในโรงพยาบาลทำให้สามารถเข้าถึงได้ง่าย โดยศูนย์ชั่วคราวเหล่านั้นจะมีแพทย์และพยาบาลสลับกันเข้าเวรทุกวัน นอกจากนี้ยังจัดให้มีการฉีดวัคซีนแบบ drive thru เพื่อเพิ่มความสะดวกยิ่งขึ้น และที่สำคัญประชาชนทุกคนสามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด-19 ได้ฟรีนะครับ ผู้ให้บริการด้านสาธารณสุขในอิสราเอลได้แจ้งไปยังประชาชนตั้งแต่เนิ่นๆเกี่ยวกับโครงการฉีดวัคซีน โดยเฉพาะการแจ้งเตือนผู้ที่อยู่ในกลุ่มแรกๆที่จะได้รับวัคซีน ผ่านการส่งข้อความแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของรัฐบาล นอกจากนี้ทางการอิสราเอลยังได้จัดทำระบบพาสปอร์ตดิจิทัลด้านสาธารณสุขให้แก่ผู้ที่ได้รับวัคซีนแล้ว เพื่อให้สามารถหลีกเลี่ยงการถูกกักตัวในกรณีเดินทางข้ามจังหวัด และการเข้าไปใช้บริการสถานที่ต่างๆ เช่นร้านอาหาร สนามกีฬา หรือนิทรรศการต่างๆนะครับ ขณะเดียวกันการเข้าถึงชนกลุ่มน้อยในสังคมก็มีความสำคัญ โดยก่อนโครงการฉีดวัคซีนของอิสราเอลจะเริ่มขึ้นนั้น เจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้พยายามประชาสัมพันธ์เพื่อให้ชนกลุ่มน้อยในอิสราเอลยินดีเข้ารับการฉีดวัคซีนด้วย โดยเฉพาะกลุ่มชาวอาหรับและกลุ่มนับถือนิกายอัลตราออร์โธดอกซ์ซึ่งยังคงคลางแคลงใจกับการฉีดวัคซีน โดยชนกลุ่มน้อยทางศาสนาทั้งสองกลุ่มนี้มีประชากรรวมกันราว 33% ของประชากรทั้งประเทศ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอิสราเอลได้พบปะกับผู้นำของศาสนาต่างๆ ขณะที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูเดินทางเยี่ยมชุมชนชาวอาหรับ
ועכשיו אנחנו מגדילים אותם עם קופות החולים המצוינות שלנו.
หลายแห่ง เพื่อประชาสัมพันธ์ โครงการฉีดวัคซีน
אנחנו
ครับถึงแม้โครงการฉีดวัคซีนของอิสราเอลได้รับการยกย่องจากทั่วโลกและเป็นหนึ่งในประเทศที่สามารถฉีดวัคซีนให้ประชาชนได้อย่างทั่วถึงและรวดเร็วมากที่สุดประเทศหนึ่ง แต่ในทางกลับกันก็ยังคงมีปัญหาในการแจกจ่ายวัคซีนให้กับประชากรชาวปาเลสไตน์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่กันชนต่างๆ คือฉนวนกาซาและเขตเวสต์แบงก์จำนวนหลายล้านคน สำนักข่าวอัลจาซีรารายงานนะครับว่าชาวปาเลสไตน์ยังคงถูกปฏิเสธการฉีดวัคซีนโดยทางการอิสราเอล และมีรายงานว่าวัคซีนโควิด-19 หลายร้อยโดสถูกทิ้งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพราะหมดอายุ จนถึงขณะนี้ทางการปาเลสไตน์เองยังไม่สามารถจัดหาวัคซีนโควิด-19 ในปริมาณที่เพียงพอสำหรับประชากรของตนเอง เนื่องจากปัญหาด้านการเงินทำให้ต้องพึ่งพาต่างชาติในการจัดหาความช่วยเหลือที่จำเป็นนี้ โดยเฉพาะโครงการพันธมิตรด้านวัคซีนขององค์การอนามัยโลก หรือ COVAX ที่ดูเหมือนจะเป็นหนึ่งในความหวังที่มีไม่มากนักของชาวปาเลสไตน์นะครับ ทรงพจน์สุภาผล VOA Thai กรุงวอชิงตัน